เชฟหนุ่มครับวันนี้ ลาบก้านกล้วยใส่นกครับ
มันเป็นลาบนก
นก นกตัวเดียว นกตัวเดียวครับแค่นี้ครับ นี่ครับก้านกล้วยครับ ใส่นี่โอ้มันขนาดเลยวะ
บ่มันจังได้ ยังไงที่ตายเนี่ย
หอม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 
เนื้อเนียนเห็นบ่
ขนาดขนาด
คือเอาแก๊สแห้งเถอะวะ แซ่บใช่ปะแซ่บใช่ปะ
มันมันมึงอ่ะมันหั่น
เอา
น้อย ละเอียดโพดเออบอกว่ามันละเอียดโพดมันแหย
หอมแดงบ่ ลูกพี่จะมันก็ไม่
มันแหย
โว้ ลาบนกใส่หยกกล้วยครับมะม่วงพร้อมบัดนี้ เต็มหม้อเนี้ย
ได้ว่าสิบ่มาก็บอกแล้ว
โอ้ย ใส่หลายแซ่บหลายนี่ผงโน่นี่
ว้า
ใส่จนขาวเลยไหมพ่อใหญ่ค่อยไหม จัดไป กูเสื้อรถดีว่ะ นกสาม
เอาหนูเอาหยังใส่พร้อม
เดี๋ยวเตะ
โอ้ยอย่าเปลี่ยนแห้งหลายกินน้ำแห้งมาก็ได้ เปลี่ยนหลายตื่นมาก็ได้หรอก
คนบัดนี้ โอ้ ประเภทหลายเนี่ยเครื่องหม้ออ่ะเออ ก้อยกระป๋อมนะครับบ่แม่นก้อยนกเด้อนี่
เออคืออยู่ว่าก้อยปลอมเด้อ
ก้อยกระป๋อม
อันว่านกเขาสิบ่เสีย
เอาเอามึงมึงมึงโทรหา
อืมพอดี
ก้อยกระป๋อมครับวันนี้
โอ้กลางหลายวะ
โอ้ขนาดปากแหลกแล้ว นี่เบิ่นยังเป็นตอนแนงสิคัก
โอ้บ่ได้ดอกเป็นตอน
เออ
สงสารคนไม่เกี่ยวเนี่ย
อ่า
ชัวร์เลยชัวร์เลย